สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ตอนนี้ชาวบ้านช่วยกันเอาผักตบชวาออกจากฝายทางด้านบนออกหมดแล้วนะคะ แต่ก็ต้องพยายามเขี่ยนะคะ ถ้าผักตบชวาไหลมาอีกนะคะ น้ำไหลแรงมากนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าผักตบชวาออกหมดแล้วนะคะ คือไม่คาติดฝายแล้วนะคะ ไม่ขวางทางน้ำแล้ว ตบชวาจะคาติดอยู่ตรงข้างล่างฝายอีกนิดหน่อยนะคะ แต่อันนี้เป็นส่วนบนนะคะ ส่วนบนนี่ ไม่คาติดแล้วนะคะ แต่มันจะไปคาติดข้างล่างอีกนะคะ ส่วนน้ำสองนะคะ ผักตบชวาก็ไหลมาเรื่อยๆนะคะ แต่ไม่คาแล้วนะคะ เพราะว่า ไม่ได้ทิ้งไว้ทั้งคืนเหมือนอย่างตอนเช้านี้นะคะ ตอนเช้านี้ น้ำไหลตอนกลางคืนนะคะ ตอนประมาณ ตีหนึ่งตีสอง ชาวบ้านก็ไม่ได้มาเขี่ยออกนะคะ มันก็เลยคาติดฝายนะคะ ว่าเป็นช่วงกลางคืนนะคะ ชาวบ้านทุกคนก็พักผ่อนกันนะคะ ตื่นเช้ามาก็เห็นผักตบชวาเต็มหน้าฝายนะคะ ก็เลยมาช่วย กันเขี่ยออกนะคะ ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ
เอาไม้มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา นี่กรอบอะไรมันหมุนอยู่เนี่ย โอ้ยตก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  มันไหลอะมันวนนะ
วนไม่วนมาเนี่ย
เดี๋ยวให้มาหนึ่ง นั่นนั่นนั่นเดี๋ยวมานั่น
ทางด้านบนของฝายนะคะ ก็ต้องคอยเขี่ยออกไปนะคะ ไม่ให้คาติดนะคะ ขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิป หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ Thanks for watching. See you again tomorrow. คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย